สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้ะ มา มื้อนี้พามาเฮ็ดไก่ มื้อนี้พามาเฮ็ดไก่พี่น้องเอ้ย ไปเอาไก่ ไก่กะยาก ยากของยากคัก สวัสดีเด้อค่ะ ไก่ดาก แล้วก็สิทำความสะอาด ไปกินไก่ไป อุ้ย น่าเกลียด ได้ไก่ ได้ไก่มา 20 โล สั่งไว้อีก เพราะว่าย้านมันบ่นี่แหมพี่น้อง สงกรานต์เดี๋ยวบ่มีไก่ สิแผ่แล้วก็ทำความสะอาด แผ่แล้วก็สิไปล้าง จั่งสิไปล้างแหมจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าถ้าเราล้างมาแล้ว เราก็มาแผ่คือเก่า มันก็ ตาหน่อยก็ไปขาย เดี๋ยวตาหน่อยไปขายไส้กรอกถ่า เดี๋ยวเฮ็ดนี่แล้วก็สิเอาออกไปส่งลาว ให้ลาวไปขายไก่ต่อ ตลาดนัดวันจันทร์ยามมื้อแลง อะไรเนี่ย กินบานาน่าเหรอ ใช่ไหม
แม่แพร หันหน้ามาหาหนู
อย่าลงไปนะลูก ไก่ ดาก ดากมันพี่น้อง อันใดที่มันมีขนเราก็ถอนออก แค่ซื้อแหนบมาไว้ก็ถอนขนอันไก่โดยเฉพาะเลยเด้ อันใดมีขนจริงๆ เราก็ถอนออก ขายดีแม่นดากนี่ล่ะ คนกินดากดีดี โดยเฉพาะนี่นี่ แม่นบ่น้องนี่นี่
บ่แม่น
เอ้า ผู้ใดกินดาก
อีหล่ากินหนังมันสิตัว
กินไก่ กินไก่หั่น แม่ขายไก่กะด้อก็ยังไปซื้อไก่อยู่
เอ้า ก็ไก่ ก็ไก่ร้านแม่มันอร่อย ไก่ร้านยายสมมันบ่อร่อย
เอ้า อันนี้อีหล่าซื้อมาเฮ็ดหยัง บ่ถ้ากินไก่แม่ซั่น
ซื้อมาให้แม่กิน
เอ้ย ย้านแต่เพิ่นบ่ได้เงิน
นี่ขนาดเจ้าของเรื่องกินเป็น
เอาแม่ซื้อแนวกินถุงเดียวนึงเด้อล่ะ ทำไก่ แล้วเราก็มานับว่ามันได้
หนูอยากกินแต่ขนมไก่เอาไว้ไปกินตอนเช้า
เฮ็ดแล้วก็ไปล้างพี่น้อง
อืม
โอ้ย อันนี้ก็เอาไว้ขายมื้ออื่นไว้เฮ็ดมื้ออื่น แต่ว่าสั่งเพิ่นไว้อีกแล้ว ช่วงสงกรานต์นี่ย้านเขาเจ้าหยุด ไก่ก็ขึ้นราคาเดะเดี๋ยวนี้โอ้ย อันนี้ ร้านที่เคยไปเอาขึ้น40โอ้ยคัน40มันบ่ได้หยัง ค่าถ่านก็ยังบ่ได้อยู่ ก็เลยว่าบ่เอา ขนบัวมัน ถอนออก ขาว ให้ขนมน้องกินนำแหน่ลูก อีหล่าซื้อขนมมาแม่ให้น้องกินนำแหน่ อย่าเอามือไปใกล้ปากน้องเด้อ
โอเค
น้องสิกัดเด้ แต่ว่าขาวนี่หวงเนเน่คัก คนอื่นมาใกล้บ่ได้เดะแฮ่แฮ่ใส่โลด โอ้เสียงหมาหรือเสียงคน
เสียงหมา
ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวออกไปส่งตาหน่อย
โอ้
สงกรานต์ก็ไปเที่ยว ไสน้อพี่น้องเอ้ยหยุดหลายมื้อ สงกรานต์กลับบ้านหาพ่อหาแม่ เนาะ กลับบ้าน ผู้ใดอยู่ทางเส มาซอยซื้อไก่แหน่เด้อ สงกรานต์แม่ค้าก็ขายคือเก่า แต่ว่า 13 14 15 ก็สิได้เฮ็ดชุดถวายเพลให้น้องเพิ่น
หนูสงสารเขา
สิได้เฮ็ดชุดถวายเพลให้น้องเพิ่น 13 14 15 3 มื้อ ก็ขายคือเก่าล่ะพี่น้อง ขายพร้อม ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญก็ให้เราเฮ็ดบุญก็เราก็เฮ็ดให้
เติมแต่
อาจสิเป็นสลับมื้อ มื้อนี้ไส้กรอก มื้ออื่นไก่หรืออาจสิเอาทั้งสองอย่างจั่งซี้เนาะพี่น้อง
ครับ
ตำเคี่ยงไว้
ขาว ลุกขึ้น ไม่จับมือขึ้น
เฮ็ดแล้วก็ไปล้าง ตอนนั้นก็ถอนขน ทุบ ล้าง มาหมัก เด็กน้อย มื้ออื่นสิเกณฑ์ทหาร เกณฑ์ทหารพรุ่งนี้ ผู้ใดได้เป็นทหารก็ไปรับใช้ชาติเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้มีแต่คนอยากให้ลูกให้เต้าเป็นทหาร ถ้าข้อยมีลูกข้อยก็อยากให้เป็นทหารเดะ ข้อยอยากให้ลูกข้อยเรียนนายสิบ อีหลี ข้อยว่า คนใส่ชุดทหาร ใส่ชุดเครื่องแบบแหม มันดูดีแหม ถ้าข้อย ใจข้อยว่า ข้อยอยากให้ลูกข้อย ถ้าข้อยมีลูกเป็นทหาร
หมดแล้ว
ข้อยอยากให้ลูกข้อย
ไปนะ
บ่ต้องจับใบดงใบแดงดอก สมัครเอาโลดแล้วก็ไปเรียนต่อนายสิบเนาะพี่น้อง คือลูกคุณแม่ ลูกคุณแม่นี่เรียนเก่ง พอ
ไก่
น้องเหนือ อีหยังให้เนี่ย เออ กิน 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 กินไก่
กินน้ำขาวกินน้ำมัน
เอาไก่ บ่ ก็เจ้าของกินก่อน อย่าเพิ่งเอาให้น้อง
เออ
เจ้าของกินอิ่มก่อน จั่งเอาให้น้อง เจ้าของกินบ่ทันได้อิ่ม เอาไปน้องจั่งใด พาพี่น้องมาเฮ็ดไก่ เดี๋ยวก็เสียบไปหมัก พอเราทำความสะอาดเสร็จแล้ว เราก็ไปหมัก หมักไก่ หมักไก่แดง ซุมื้อลูกค้าติดตาหน่อยแล้ว เมื่อเอามาไว้ มันบ่มีไก่แล้ว เขาสิหยุดสงกรานต์ สั่งจั่งได้แหม บ่สั่งก็บ่ได้ ถอนออก บ่ เขาโทรมาให้ไปเอาไก่ ก็เลยไปเอาไก่ก่อน ถอนออก แหนบอันนี้เอาไว้เฉพาะถอนขนไก่เด้อพี่น้อง บ่ได้เอาไปใช้งานอย่างอื่น เพราะว่าเราซื้อมาไว้จะถอนนี่ไก่โดยเฉพาะ มันต้องเฮ็ดให้สะอาดสะอ้าน เฮ็ดอีลืมอีรวยก็บ่ได้เด้ ไป เดี๋ยวไปเฮ็ดไก่ก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า ค่ะ เฮ็ดไก่ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ยังไปพ้อกันร้านขายไก่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ